สวัสดีครับ ผมเอกจากร้าน Projector Pro ครับ วันนี้เราจะนำเสนอตัว โปรเจคเตอร์ Ultra Short Throw นะครับ Ultra Short Throw เป็นโปรเจคเตอร์ที่วางใกล้กว่าโปรเจคเตอร์ปกติทำให้พื้นที่ที่น้อยหรือว่าห้องที่มีความจำกัดเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันถึงตัวโปรเจคเตอร์ Epson E B หกเก้าห้า W I ตัวนี้สเปคความสว่างอยู่ที่แสง สามพันห้าร้อย ANSI Lumen นะครับ ความละเอียดเป็น WXGA หรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ Resolution ตัวนี้มีความคมชัดสูงนะครับ เหมาะกับการ present นะครับ ชั่วโมงหลอดอายุการใช้งานอยู่ที่ ห้าพัน ชั่วโมง หรือโหมดประหยัดจะได้ถึง หมื่น ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญตัวนี้ยังรองรองรับ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือ แท็บเล็ต แล้วก็แล็ปท็อปนะครับ สามารถรองรับได้ทั้งหมด คราวนี้เรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันตัว E B หกเก้าห้า W I นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวฟังก์ชัน Whiteboard นะครับ ฟังก์ชัน Whiteboard เนี่ยเราสามารถ present นะครับโดยการเขียนผ่านตัวปากกานะครับ ซึ่งจะมีมาให้ สอง ด้ามนะครับ รวมถึงรองรับตัว Finger Touch หก จุด หมายถึงว่าถ้าลูกค้าสามารถใช้นิ้วเนี่ยเขียนได้พร้อมกันถึง หก จุดนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเพิ่มก็คือตัว Split Screen Split Screen เนี่ยเป็นการแบ่งภาพ สอง หน้าจอนะครับ จาก สอง ซอสก็คือคอมพิวเตอร์ สอง ตัวนะครับ แบ่งเป็นจอซ้ายขวานะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi สามารถแบ่งได้ถึง สี่ จอภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ present หรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนหรือว่าการเฉลยข้อสอบนะครับ ก็สามารถที่จะให้นักเรียนเนี่ยขึ้นมาโชว์ให้อาจารย์เนี่ยตรวจข้อมูลได้ทั้งได้มากถึง สี่ คนนะครับ พร้อมกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวฟังก์ชันอื่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับจอขนาด หกสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ระยะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ถึง หกสิบจุดหนึ่ง นะครับ ระยะการวางโปรเจคเตอร์สั้นนะครับทำให้ง่ายในการ present นะครับ รวมถึงตัวนี้มีปุ่ม Home Screen นะครับ มีปุ่ม Home Screen Home Screen เนี่ยจะเป็นปุ่มที่คีย์ลัดเวลาเราจะเข้าไปเซตในเรื่องของปรับความสว่างหรือปรับค่าโหมด Eco เราสามารถไปเข้าไปที่ Home Screen ได้ง่ายนะครับ ร่นระยะเวลาในการเข้าไป setup ในตัวเมนูนะครับ และสำหรับตัวโปรเจคเตอร์ Epson E B หกเก้าห้า W I ยังมาพร้อมฟังก์ชันพิเศษ สามารถติดตั้งโปรเจคเตอร์คู่เพื่อต่อภาพแบบพาโนรามา มีความยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิ้ว และสามารถเขียนผ่านแบบไร้รอยต่อ เพื่อที่จะขยายสเกลทำให้ภาพดูใหญ่ขึ้น และสามารถรองรับห้องที่ใหญ่ขึ้นได้ โปรเจคเตอร์ Interactive โดยทั่วไปจะต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ฟังก์ชัน Interactive แต่โปรเจคเตอร์ Epson E B หกเก้าห้า W I สามารถใช้ฟังก์ชัน Annotation โหมด ซึ่งมาพร้อมในตัวเครื่องเป็นเหมือนกับเสมือนกระดานไวท์บอร์ดนะครับ สามารถใช้งานได้เลย และมาพร้อมกับเครื่องมือในการ present ที่ทำให้เรา present ได้สะดวกขึ้นอย่างเช่นปากกายางลบ และสามารถเปลี่ยนสีทำไฮไลท์ต่างๆ ได้ได้ง่ายนะครับทำให้เราสามารถใช้งาน present ได้ค่อนข้างสะดวก ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ของ Epson E B หกเก้าห้า W I ผมเชื่อว่าจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาสำหรับองค์กร หน่วยงานราชการ โรงเรียนสถาบันกวดวิชาได้อย่างแน่นอนครับ เรามีราคาดีๆ รอท่านอยู่ สนใจติดต่อมาได้ครับที่ร้าน Projector Pro ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ